สวัสดีครับ คลิปนี้อยากจะพูดถึงนักมวยคนหนึ่งครับ โอ้เห็นเขาชกแล้วเนี่ยโอ้ดูแล้วอนาคตไกลมากๆ เฟซบุ๊คครูติ๊กนวพลควายงาม ลูกชายของนวพลสิทธิผู้พันตู เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนน่าจะรู้จักพ่อของเขาเป็นอย่างดี เป็นอดีตแชมป์130 ปอนด์เวทีลุมพินี แล้วก็เป็นดาวดังของช่องเจ็ดสีศึกเกียรติเพชรยุคประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ลูกชายของเขาเนี่ยกำลังจะเดินตามรอยพ่อลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยก็ว่าได้ Facebook เนี่ยพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยถือว่ายังไม่เยอะนะเขาบอกต่อย 20 กว่าครั้งเอง สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเป็นเด็กที่ระเบียบวินัยดีมาก คือเอาง่ายๆคือซ้อมถึงอะซ้อมที่บ้านกับพ่อนะพ่อเนี่ยจับเป้าคุมวิ่งคุมซ้อมเป็นคู่ปล้ำให้ด้วยแทบจะเป็นให้ทุกอย่าง พ่อของเขาเปิดยิมมวยที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในเมืองใครที่อยู่แถวบริเวณนั้นก็เดินทางไปเรียนมวยได้กับนวพลนะครับสำหรับ Facebook เนี่ยเชื่อว่าตอนเนี้ยโลกโซเชียลเนี่ยจับตามองเขาอยู่ด้วยรูปร่างหน้าตาดี ความเป็นมวยอาจจะน้อย แต่มีลูกแข็งแรงหัวจิตหัวใจที่สู้เดิน 5 ยกไม่มีหมดหลายคนบอก 7 ยกสบาย เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะคู่ชกอย่างเหนือพยัคฆ์ครูติ๊กมวยไทย หรือว่าเหนือพยัคฆ์มวยบางคอแหลมก็กินทุนการศึกษาไป 400,000 บาท เห็นได้ชัดว่าโอ้โหแรงดีไม่มีตกเดินอัดเดินชนตลอด ก่อนหน้านั้นก็กินทุนการศึกษาไป1,300,000 บาท เอาชนะเพชรพงพันธ์ทรายมูลสนุกเกอร์ลูกศิษย์ของเสี่ยก๊อฟเท่ากับ 2 ไฟต์นี่กินไปเกือบ 2 ล้านแล้วนะ ก่อนหน้านั้นไม่นานก็เพิ่งจะมาชกช่อง 7 เป็นครั้งแรกก็เอาชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแกบคือเห็นได้ชัดว่าพัฒนาการของเด็กคนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกไฟต์ทุกไฟต์ในเรื่องของความแข็งแรงหัวจิตหัวใจนะครับหลายคนบอกว่าโอ้ความเป็นมวยดูน้อยมาก บางทีเตะเนี่ยยังไม่ชัดเท่าไหร่ ถือว่าเป็นนักชกตัวอย่างนะตรงที่ว่าผมไม่เก่งหรอกแต่ผมขยันผมสู้อะไรประมาณนี้คือบางคนเนี่ยอาจจะมีพรสวรรค์แต่อาจจะสู้บางคนที่เขามีพรแสวงไม่ได้ ยกตัวอย่าง Facebook เห็นได้ชัดเลยใจสู้มาก่อนมีน้ำอึดน้ำทนทนกับเรื่องของการซ้อมหนักได้ คือถ้าใครเห็นคลิปที่เขาซ้อมกับพ่อเขาอ่ะโอ้โหซ้อมหนักมากคุมแบบหนักมาก ก็เลยมองว่าเด็กคนเนี้ยโอ้โหอนาคตไกลแน่นอนอายุน่าจะประมาณ 14-15 ไฟที่แล้วที่มาต่อยช่อง 7 อายุยังไม่ถึง 15 เต็มด้วยซ้ำน่าจะเป็นดาวรุ่งปีหน้าปี 68 จะต้องดังเปรี้ยงป้างแน่นอนในสายศึกเกียรติเพชรพ่อเขาก็ต่อยศึกเกียรติเพชรลูกชายก็ตามรอยมาต่อยศึกเกียรติเพชรเหมือนกัน ก็รอติดตามนะครับไฟต์ต่อไปของ Facebook ครูติ๊กนวพลควายงามเนี่ยชกกับใครฟอร์มเป็นยังไงที่แน่ๆพ่อของเขาอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์หลองนะฮะเสี่ยหลองวันฉลองปลาสับแซบเวอร์เนี่ยคอยผลักดันคอยโปรโมทคอยช่วยในเรื่องของการอบรมอะไรต่างๆนะครับนอกเหนือจากนวพลนะครับยังไงก็ดังแน่นอนนะครับติดตามผลงานของเด็กคนนี้ครับ